อ้าวยังไม่ไปเหรอน้องเหมียว
ห้องน้ำ
ไปเอามาเลย
เออไม่ได้ของเขา
อ้าวแม่จ่ายตลาดแล้ว
ฮะ
แม่จ่ายตลาดแล้ว ไปแชร์ให้ไปเอาหัวแก๊สแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องกินข้าว
แม่จ่ายตลาดแล้ว
กินข้าวแล้ว
แม่จ่ายตลาดแล้ว สวัสดีครับมาแล้วจ้ะ กางเกงยีนขายาวหญิง
อืม
โอ้ย โอ้ย
ช่างกล้า
แม่ตั้งตั้งนานกับพ่อเจนเธอนานมากแล้วเธอก็มาทำอย่างนี้กับแม่ <laughs> ตัวแรกขอโชว์สีขาวก่อนงานสวยมากป้ายห้อย อุ้ยสีขาวสวยมากพี่ โหพี่ดูงานดิ งานเขาแบบผู้ดิบผู้ดีมากดูป้ายแท็กดูแบบ ผ้าดีมากเลยค่ะสีขาวตัวนี้ ทรงอย่างสวยเลย ผ้าสะอาดสะอาดเลยจ้ะ เอาไปกระสอบละ สามพัน บาทพอ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมอุ้ยพี่ติดป้ายห้อย อุ้ยติดงานป้ายห้อยนะ ประมาณหนึ่งร้อยตัวได้เลยนะคะป้ายเนี้ยบางลูกร้อยห้าตัวเลย กางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะ เอาไป สามพัน นะคะ สวยๆเลย อุ้ยสีตัวนี้เข้มสวยมาก เป็นรวมทรงเลยนะคะเดฟกระบอก ขาม้าขาอะไรรวมกันเลยนี่ สวยมาก อุ้ยสีเทา ขาเดฟค่ะตัวนี้ ป้ายห้อยเลย ทรงสวยนะ ผ้าสะอาดไซส์กำลังดีค่ะรุ่นนี้ขายดีมากขายออกทุกวันพี่กางเกงยีนอ่ะ โอ้สีดำตัวนี้สวยๆเลยค่ะสีดำ สีดำค่ะ สวยนะ สภาพใหม่ๆ สะอาดสะอาด สีฟอก อู้สีบู สีฟอกสวยๆค่ะ ค่ะเดฟ นี่ แบรนด์นี้ใครๆก็รู้จักครับผม แพงนะ ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะพี่ นี่ อันนี้ก็ ขาเดฟ โอ้พี่ดู ตัวนี้มือหนึ่งเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลย งานห้างนะคะ นี่ ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะตัวนี้ ใหม่ๆเลยอะพี่ โอ้ ตกตัวละสามสิบบาท อืม เดฟสีสวยๆเลย อุ้ยกระสอบนี้สวยๆเลยลูกค้า ใครรับได้ทุกตัวนะ โอ้โห ติดป้ายห้อยด้วยดู สภาพสวยๆเลยค่ะ ฝนตกแล้วนะ
ปอย
สีดำป้ายห้อย
ไอ้หม้อด้วยเขาบอกรอบนี้หม้อแล้ว
<laughs>
เอาอะไรล่ะ
โอ้ยพี่เดฟสวยๆอีกแล้ว โอ้ดูป้ายห้อยสีสวยมาก
หม้อ
ใครจะรับมาเลย ใครจะรับสั่งกันได้เลยนะคะ ของลงใหม่ๆเลย ส่งวันนี้เลยนะ ส่งของวันนี้ นี่ด้านหลังนี่ที่เห็นเนี่ยแพ็คออเดอร์ไว้แล้วนะ ออเดอร์ด้านหลัง ใครจะเอารอบส่งวันนี้มาเลย
<laughs>
<laughs>
เอาแค่นี้พอ
เนี่ยพี่ สวยๆเลยอะ สีดำ สวยไหม ใครรับมาเลยจ้า มาสั่งของกันเร็วๆทุกคน โชว์ให้ดูทุกตัวเลย ขายดีนะ สินค้าขายดีขายได้ตลอดเลยค่ะ อุ้ยสวยจังตัวนี้ ปลายขาแต่ง โอ้ ที่ดูแล้วการงานออกอย่างเงี้ย น้องซา อุ้ย สีสวยทรงสวยมาก เอาไปเลยจ้า สวยๆแบบนี้เอาไปสามพันพอ สามพันคุณพี่ พี่พรทิพย์ สามพันรีวิวส่งฟรีรับได้นะ อุ้ยดูสิพี่ สวยอะ ปลายขาแต่งนิดนึงตอนนี้ สีจริงนะ อันเนี้ยสีจริงนะพี่ ไม่ ไม่ได้ใช้แอปนะ โอ้ มาอีกแล้ว เอ่อ เป็น มันสี่สิบห้าโลประมาณร้อยตัวพี่ ประมาณหนึ่งร้อยตัวบางกระสอบหนูนับไปได้ถึงร้อยห้าตัวนะ แล้วแต่ลูก ร้อยตัวบวกลบนะคะ ว้า
ทำไมคอมเมนต์ที่พี่ไม่ขึ้นวะ
ตัวนี้น่ารักมากเลย แต่ว่าคอมเมนต์ที่เป็น
ไม่ขึ้น
ทรงสวยๆเลยพี่ ตกตัวละประมาณสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ผ้าสวยๆเลยจ้ะ โอ้ตัวนี้น่ารัก
ราคาเท่าไหร่กิโลเนี่ย
อืม นี่ สีเทาตัวนี้ก็สวยนะ สีเทาขากระบอกใหญ่สวย เนี่ย อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวลองขอยืมลองใส่หน่อยนะพี่ ได้ปะ ใส่ได้ปะ
อุ้ยลองกางเกงเขาแตกนะ
อุ้ย ใส่ได้อยู่นะพี่ อุ้ยพี่อันนี้หนูใส่ได้ อุ้ยเห็นไหม ตัวนี้หนูใส่ได้ สีเทา
ทักดูเขาสิเลย
<laughs> อุ้ยสวยจังเลย เนี่ย อ่าเดฟสวยๆค่ะ สามพันส่งฟรี กระสอบรีวิวนะ กระสอบใหม่ไม่รวมส่งเด้อ ผ้าดีนะคะ ลูกค้าผ้าดีมากเลย นี่ อู้มาหลายตัวแล้วนะ เนี่ย ใหม่ๆเลย สบายพี่ ขายได้ตลอดค่ะกางเกงยีน ลงทุน สามพัน ได้กระสอบกางเกงยีนไปเลย กระสอบหนึ่งแล้วก็ ประมาณร้อยตัว เนี่ยพี่ดู
แค่นั้น
ผ้าสวยๆเลย เอช แอน อุ๊ย ตัวนี้เป็นเอวสูงสวยๆเลย สีเทาฟอกๆหน่อย เนี่ยค่ะ กางเกงยีนขายได้ตลอดนะ ลูกค้ามันขายได้ทั้งปีเลย ขายง่ายนะคะ อุ๊ย ตัวนี้น่ารักมากเลย เป็นเอวแบบนี้ เอวขนมจีบ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอช แอน พี่มันแบบ รวมทรงนะ อันนี้ขาม้านิดๆ อุ้ยมาอีกแล้วค่ะ วาย ทู เค ตัวนี้ผ้าดีมากเลย สีสวยผ้าดีมากเลยนะคะ ผ้าเขาดีอยู่แล้วพี่ผ้านอก โอ้ย <laughs> ใครเอาเนี่ย ได้ทุกตัวเลยนะ แต่จะเดฟเยอะนะ ลูกค้าเดฟเยอะ จากที่เปิดเปิดมาเดฟเยอะ คุ้มๆไปเลย อุ้ย เท่จัง ใครจะรับมาเลยนะลูกค้า ตัวนี้สีเข้มๆเลย
สวยจังเลยน้องโม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนบอกสวยค่ะ
<laughs>
ถนอมศักดิ์บอกว่าสวัสดีค่ะพี่โม
สวัสดีน้องถนอมศักดิ์
แซ่เงา
น้องถนอมศักดิ์สวัสดี ทำเป็น สีเข้มๆเลยตัวนี้จ้ะ
ใกล้จะมาแล้วพี่รอก่อน
ใคร
ต้ม
นี่นะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยแต่ชอบ
เก่งทำไง
เป็นคนที่ชอบสีขาวมากเลย แต่ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นคนสกปรก ใส่แล้วเลอะ
กางเกงอะไรคะ
อะไรนะ
กางเกงอะไรคะ
กางเกงยีนขายาวค่ะ สวยอะสีขาวอะ วาย ทู เค เลยตัวเนี้ย ใส่ไม่ได้เสียดายเสียดาย เนี่ย น้อง น้องแบรนด์นี้เขาออกหลายตัวมากเลย ยีนขายาวผู้หญิงค่ะ กระสอบละ สามพัน บาทเลย ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวได้เลยนะ ตกตัวละ สามสิบ บาทเองจ้า เอาไปขายกันได้เลย เอาไปรีดก็ขายได้แล้วพี่ รีดก็ขายได้แล้วนะ สีดำ เนี่ย คะแบบคะทรงคะไซส์ไปเลย อุ้ยใหม่ๆเลยตัวนี้ สีเข้มมาก มันรวมทุกสีนะ ดูใกล้ๆเลย รีวิวยังว่างนะ ใครรับพิมพ์ได้เลยจ้ะ
ชายมีหรือยัง
ชาย ชายยังไม่มา มาแต่มีแต่หญิงก่อนนะพี่นะ ชายเดี๋ยวรอก่อน
ชายยัง
โอ้ย โอ้ใหม่มากตอนนี้ โอ้ยลม สียีน งานสะอาดนะลูกค้าตัวนี้ขายมานานหลายปีแล้ว ขายดีมาก ยีนมันขายได้ตลอดอยู่แล้วนะ เนี่ย ตัวไหนเข้มๆพี่ก็เอาไปคัดแยกเอานะ ใหม่ๆเข้มๆก็ขายได้หลักร้อยนะ ตัวรองลงมาก็ขายสักแปดสิบ หกสิบก็ได้นะพี่ถ้าตัวแบบไม่สวยไม่สวยอะ่ะ เพราะว่าต้นทุนมันตัวละสามสิบบาทนะคะอู้ตัวนี้สวยจัง เนี่ย ใหม่ๆเข้มๆเนี่ย ขึ้นตัวละร้อยได้นะพี่กางเกงยีนขายาวมันราคา standard อยู่แล้ว นี่ที่ใส่อยู่ก็ใช่นะ <laughs> ยืมใส่กัน
นี่สั่งมาจากบ้านเนาะ
ยืมใส่กัน มา พาไปดูว่าใครจะเอากระสอบรีวิวนะคะ รีวิวส่งฟรี
อืม ไปไปไป
เหมียวเอาตัวนี้ออกแล้วเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาไว้ตรงนี้ อืมเออเอาตัวนี้ไว้ตรงกลางป้าย ป้ายห้อยๆเต็มๆ ที่ไม่เอาตัวนั้นให้เหมียวหน่อย นู่น พี่ดูมันมันติดงานแบบป้ายห้อยมาเยอะมากเลยอะกระสอบนี้ สองสามพันบาทนะคะประมาณหนึ่งร้อยตัว ป้ายกระทิงชมพู
อืม
ของผู้หญิงนะ นี่งานสวยๆเลยใครจะรับนะคะกระสอบละ สามพัน แคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ